สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาหมักเศษอาหารในกระถางแบบตั้งกระถางบนพื้นราบกันนะคะทำไมบางครั้งเราจึงจะต้องมาตั้งกระถางบนพื้นราบทำไมบางครั้งเราก็ตั้งกระถางแบบฝังก้นกระถางลง หนึ่งในสามของกระถางนะคะ มันมีเหตุผลค่ะ เพราะว่าการฝังก้นกระถางลงหนึ่งในสามของกระถาง เพื่อเราหวังว่าจะให้น้ำที่เกิดการฝัง จะให้น้ำที่เกิดจากการหมักเนี่ยเขามุดลงไปในดินเพื่อไปหล่อเลี้ยงต้นพืชที่อยู่ข้างๆนะคะ จะได้ไม่มาเลอะเทอะออกไปข้างนอก แต่ปรากฏว่าบางพื้นที่พอไปทำแล้วเกิดน้ำขังกระถางนะคะ น้ำไหลไม่สะดวก อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่นั้นเป็นดินแข็ง หรือว่าเป็นดินเหนียวที่ระบายน้ำได้ไม่ดี ก็จะเจอปัญหานี้ถ้าน้ำที่เกิดจากการหมักมันไหลเลอะเทอะออกมาข้างนอก มันก็จะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะคะ กลิ่นเหม็นเน่ารอบๆกระถางนี้ แล้วก็น้ำท่วมขังตรงนี้ก็จะเหม็นเน่าด้วย ก็จะเรียกแมลงวัน เรียกหนู เรียกมดมาบางพื้นที่ เอฟ ซี ก็รายงานมาว่า ทำไม่ได้เลย เพราะว่ามีหมามีแมวมารบกวนอีกด้วยนะคะ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เราปรับนะคะ ปรับปรุงการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยเศษอาหารบนกระถางนะคะ โดยการเราจะปรับมาตั้งบนพื้นราบค่ะ การตั้งกระถางบนพื้นราบในการหมักเศษอาหาร ก็จะทำให้มีการระบายน้ำที่ดีกว่า โดยเฉพาะถ้าเราใช้กระถางพลาสติก เขาก็จะมีรูเยอะนะคะ มีอยู่มีรูเยอะกว่า ระบายน้ำได้ดีกว่า ถ้าเราใช้กระถางมังกรดูนะคะ กระถางมังกรเนี่ย บางอันเนี่ยนะคะ มีแค่รูเดียวค่ะท่านผู้ชม การระบายน้ำก็ไม่ดีค่ะ แบบนี้ ก็จะก่อให้เกิดปัญหาได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นครูหนูเพียรก็เลยแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้เราใช้กระถางพลาสติกนะคะ ขนาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้วนี่พอดีเลยค่ะ หรือถ้าเศษอาหารเราไม่มากเราก็ลดลงมาเป็น สิบสอง นิ้ว หรือแม้แต่ สิบ นิ้วก็ยังได้นะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณเศษอาหารที่เราจะหมักแต่ละครั้ง ถ้าพื้นที่ใดมีหมามีแมวมารบกวนนะคะ ถ้าเป็นกระถางที่มีขนาดเบาคือกระถางพลาสติกเนี่ย มันก็จะล้มได้ง่ายนะ ก็แนะนำให้ใช้กระถางมังกรจะหนักกว่านะคะ แต่เราก็จะเลือก กระถางที่มีรูเยอะขึ้นรูใหญ่ขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ยังพอใช้ได้แล้วก็เราก็ใช้วิธีตั้งราบบนพื้นเลยนะคะ แล้วจะไม่เกิดปัญหาหรือเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังว่าทับแก้ปัญหานั้นยังไง การตั้งกระถางหมักเศษอาหารไว้บนพื้น เราจะแก้ปัญหาไม่ให้เขาไหลเลอะเทอะออกมาข้างนอกได้อย่างไรมาดูกันนะคะ นี่นะคะคือการแก้ปัญหา วิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาก็คือการรดน้ำให้น้อยลง มันก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ การหมักแล้วตั้งกระถางพืชผักไว้ข้างบน มันจะเป็นไฟบังคับให้เรารดน้ำเขาทุกวันนะคะ เรารดน้ำพืชผักเราก็จะลดปุ๋ยหมักของเราไปด้วยทำให้รดน้ำมากเกินไป แต่สวนครูหนูเพียรไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าดินระบายได้ดีนะคะ ก็รดได้ทุกวัน แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่รดน้ำทุกวันแล้วมันขังมันเอ่อกระถางก็ต้องไปเปลี่ยนพามาดูค่ะ นี่นะคะ เอากระถางพืชผักออก แล้วเอากระถางดินเผาหนักๆเนี่ยนะคะ คว่ำลงคว่ำปิดเอาไว้ ถ้ามันเล็กเกินไปมันไม่มีมันเหลือพื้นที่เราก็เอาก้อนอิฐมาดันดันรอบๆไว้นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการคุ้ยเขี่ยและทำให้เรารดน้ำได้ตามที่เราต้องการ ควรรดสัปดาห์ละประมาณสองครั้งนะคะ จะพอดีค่ะ แต่อย่ารดจนแฉะนะคะ รดพอให้ด้านหน้าของกระถางเนี่ยเขาไม่แห้งเกินไปเท่านั้นเองนี่ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งที่หมักโดยใช้กระถางมังกรนะคะ เราจะไม่ตั้งพืชผักไว้ข้างบนแต่เราจะคว่ำกระถางดินเผาแทนนะคะ ถ้ามีกระถางดินเผาที่พอดีกับปากหรือว่าขนาดของกระถางมังกรเนี่ย มันก็จะพอดีเลย เราก็ไม่ต้องใช้อิฐในการที่จะเอามารอบๆนี้เพื่อที่จะปิดให้มันมิดนะคะ เลือกกระถางที่พอดีขนาดเหมาะกันเลยค่ะยังไม่พอนะคะ ด้านล่างของกระถางเราก็ต้องถม เพราะว่าเราไม่ได้ขุดฝัง เราไม่ได้ขุดฝังแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องหาดินมาถมค่ะ กระถางนี้สิบเจ็ดนิ้ว ดินที่นำมาถมอาจจะเป็นดินกระสอบหรือดินหน้าดินในสวนเราก็ได้นะคะ เตรียมไว้เลยด้านละหนึ่งกระถางนะคะ ประมาณนี้ สี่ทิศสี่ด้านเราก็เตรียมไว้สี่กระถางนะคะ เต็มๆก็ได้หรือถ้ามีน้อยก็ประมาณนี้ เทไปรอบๆเลยค่ะ ทิศตะวันออก อันนี้เป็น อันนี้เป็นปุ๋ยหมัก เป็นกระถางปุ๋ยหมักนะคะ ที่เขาย่อยสลายไปบ้างแล้ว ก็เอามาใช้ได้ค่ะ ต่อไปทิศใต้ อันนี้เป็นดิน อันนี้เป็นดินหน้านา อันนี้ก็เป็นดินหน้านา ทางทิศตะวันตก ทางทิศใต้ครูหนูเพียรไปได้ดิน กระถางเก่านะคะ แต่ดินเก่าเป็นดินที่เคยปลูกมาแล้ว เกลี่ยให้รอบๆ แล้วเราก็ตบ ให้แน่นๆ เราก็จะเห็นว่า เขาสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งในสามเช่นเดียวกันกับการขุดลงไปนะคะ ต่อไปเราก็มาทบทวนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ว่าเราหมักเศษอาหารในกระถางขนาด สิบเจ็ด นิ้วนี่ เรามีขั้นตอนและวิธีการอย่างไรบ้าง ชั้นที่หนึ่งเราจะรองก้นกระถางด้วยขี้วัว เป็นขี้วัวที่ยังไม่หมักนะคะ หนึ่งกระถางสิบนิ้วอะลองดูซิว่าจะพอดีไหม ถ้าสูงขึ้นมาประมาณสิบเซนติเมตรก็แสดงว่าพอดี เทเลยค่ะ โอเคเลยได้ค่ะ ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ จากก้นของกระถางขึ้นมาค่ะ หนึ่งกระถางสิบนิ้วพอดีเลย ชั้นที่สองตามด้วยเศษอาหาร เทลงไปอย่าให้เต็มกระถางนะคะ ถ้าเต็มกระถางหรือเกือบเต็มกระถางแสดงว่าเยอะเกินไป ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เกลี่ยๆ อันนี้เหลือปริมาณอยู่ประมาณคืบมือหนึ่งนะคะ จากเศษอาหารขึ้นมาหาขอบกระถางค่ะ ล้างถังเศษอาหารด้วยน้ำประมาณ หนึ่งขันน้ำ ตามด้วยน้ำจุลินทรีย์ปริมาณตามที่ท่านผู้ชมเคยใช้นะคะ เพราะว่าแต่ละท่านก็ใช้จุลินทรีย์ แตกต่างกันไป หรือบางคนก็เลี้ยงจุลินทรีย์เอง เอาตามที่เราเคยผสมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทราดลงไปทั่วๆนะคะ ให้เขา ช่วยกันย่อยสลายเศษอาหารค่ะ ถังเศษอาหารต้องล้างทุกครั้ง หลังการใช้และก็คว่ำไว้ให้แห้งแล้วค่อยเอาไปใช้ต่อนะคะ ต่อไปชั้นที่สามเราจะปิดด้วยขี้วัวปริมาณเท่าเดิมนะคะ ก็คือหนึ่งกระถางสิบนิ้วค่ะ เททับลงไปเลยนะคะ เกลี่ยๆค่ะ พอดีเลยเหมาะเลยค่ะ ทำไมเราจึงใช้ขี้วัวในการหมักเศษอาหารก็เพราะว่าขี้วัวเขาจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากนะคะ เขาจะช่วยกันกับน้ำจุลินทรีย์ที่เราเทลงไปเมื่อกี้ ช่วยกันย่อยเศษอาหาร เขาจะย่อยแล้วเสร็จภายในสองเดือนนะคะ เสร็จแล้วเราจะไม่ปล่อยไว้แบบนี้นะ เพราะว่าเข้ามาในสวนแล้วเราก็ไม่อยากเห็นขี้วัวใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเราเอาไว้แบบนี้อาจจะมี แมลงอะไรต่างๆมาไต่มาตอมทำให้เกิดภาพที่ น่ารังเกียจในสวนเรา เพราะฉะนั้นเราจะปิดด้วยดินนะคะ คราวนี้จะใช้ดินหน้านานะคะ คือเราได้ดินอะไรแล้วก็เอาดินนั้นเลย ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ไหมนะคะ เพราะว่าเมื่อครบหนึ่งเดือนแล้ว เราก็จะคลุกเคล้าดินเหล่านี้เข้ากับปุ๋ยหมักที่เราได้อยู่แล้ว เขาจะต้องกลายเป็นดินดีอยู่แล้วค่ะ ได้กี่ชั้นแล้วล่ะ ชั้นที่หนึ่งขี้วัว ชั้นที่สองเศษอาหารตามด้วยน้ำจุลินทรีย์ ชั้นที่สามขี้วัว อันนี้เป็นชั้นที่สี่นะคะ ต่อไปชั้นที่ห้า เสร็จแล้วเราจะรดด้วยน้ำเปล่าก็ได้ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์นะคะ หรือมีน้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ครูหนูเพียรได้น้ำซาวข้าวมานะคะ น้ำซาวข้าวเนี่ยก็จะมีคุณค่าทางอาหารด้วย แล้วก็เขาก็จะเรียกจุลินทรีย์ให้เราได้ด้วยนะคะ จุลินทรีย์ในดินเขามีอยู่แล้ว ใช้สามลิตรก็พอนะคะ ถ้าห้าลิตรเดี๋ยวจะเยอะเกินไปค่ะเสร็จแล้วก็ค่อยปิดด้วยกระถางดินเผาจะได้หนักๆ เพื่อป้องกันการขุดคุ้ยของหนู แมวหรือแม้แต่หมานะคะ แต่บ้านครูหนูเพียรไม่มีปัญหาค่ะ หนูก็ไม่มีนะช่วงนี้ เหลือแมลงวันอย่างเดียวที่คอยรบกวนถ้ามีกลิ่นนะคะ มดก็รู้สึกว่าจะหายไปจากสวนแล้วตั้งแต่ใช้เปลือกไข่คั่วค่ะท่านผู้ชม ใช้เอาไปโรยๆตามโพรงของ มดแดงบ้านครูหนูเพียรเอิญว่าขวยมดแดง มดแดงไฟน่ะนะ เอาไปโรยๆใส่เลยค่ะ หายเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่มากวนเลยตอนนี้ แค่นี้ก็พอหรือไม่ปิดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีหนูไม่มีอะไรมารบกวนเราก็ไม่ปิดก็ได้นะ ถ้าถ้าเท่านี้นะ เท่านี้นี่ แมลงวันนี่เอาอยู่ค่ะ แมลงวันไม่มากวนแล้ว แต่พื้นที่ไหนที่มี หนูมีอะไรก็เอาอันนี้ทับลงไป ถ้าไม่แน่ใจ นี่ค่ะ เอาก้อนอิฐมาช่วย อันนี้สาธิตให้ดูนะคะ ทำให้ดู แต่จริงๆแล้วบ้านครูหนูเพียรไม่มีปัญหามากมายขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่เข้าไป ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลยนะคะ ทีนี้เราก็รดน้ำ สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เราไม่ต้องรดทุกวัน เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรมาตั้งข้างบนนะคะ อย่างกระถางนี้นี่ เอาต้นกล้าของมะเขือมาตั้ง ก็ต้องรดทุกวันนะคะ แต่เขาระบายได้ดีค่ะเนี่ย ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าระบายไม่ดีเราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ไม่ต้องตั้งพืชผักไว้ข้างบนค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย น้ำแรกที่เราจะรดนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำจุลินทรีย์ก็รดน้ำเป็นน้ำแรกเลยนะคะ รดเป็นน้ำแรกแล้วก็สักสัปดาห์ละครั้งเราก็ยกอันนี้ออก แล้วก็รดด้วยน้ำจุลินทรีย์เป็นระยะระยะนะคะ ก็จะดีค่ะ การย่อยจะเร็วขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าขี้วัวเราเอาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ขี้วัวเขาจะมีจุลินทรีย์จำนวนมากอยู่ในตัวของเขา แล้วเขาก็จะย่อยสลายเศษอาหารของเราได้ค่ะ ภายในสองเดือนนะคะ แล้วขี้วัวก็ยังมีสารอาหารมากมายที่พืชต้องการด้วย หมักไว้แบบนี้เมื่อครบสองเดือนแล้วเราจะทำยังไงกับปุ๋ยหมักนี้ เราก็จะคว่ำกระถางลงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตากลมนะคะ ไม่ใช่ตากแดด คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตากลมไว้ในที่ร่ม หรือจะตากตรงนี้ก็ได้นะคะ ร่มรำไรนะคะ แล้วสัก หนึ่งถึงสองแดด หนึ่งถึงสองวันนะคะ เราก็เก็บใส่กะละมังไว้ หรือจะใส่ในถุง ใส่ในกระสอบไว้ก็ได้ แต่ไม่รดน้ำอีกแล้วนะ เราจะเก็บไว้ในที่ร่ม พร้อมที่จะนำไปใช้ต่อไปค่ะ สองเดือนนะคะ การหมักแบบนี้คือแบบตั้งพื้นเนี่ยนะ เท่าที่ประสบการณ์ที่ครูหนูเพียรผ่านมา ยังไม่มีกระถางไหนที่ถูกน้ำท่วมเลยนะคะ ถือว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะได้กระถาง สิบเจ็ด นิ้ว Shopee เขากำลังจัดโปรพิเศษนะคะ ท่านผู้ชมขายเป็นแพ็ค อันนี้ราคาน่าสนใจมากเลยค่ะ แข็งแรงด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะสั่งผ่านช่องครูหนูเพียรได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เป็นของ Shopee ค่ะ กำลังโปรพิเศษ คุ้มค่ะ ยังไงก็คุ้ม ครูหนูเพียรเลือกมาให้แล้ว ยังไงก็คุ้มค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมต้องกดให้ทันนะคะ ช่วงที่โปรรีบกดก่อนหมดโปรค่ะ กดลิงก์ได้เลยจ้า ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืม ถ้าคลิปนี้เป็นที่พอใจ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูหนูเพียรด้วยนะคะ แล้วก็แชร์ไปให้ผู้อื่นได้ดูด้วย และที่สำคัญถ้ายังไม่กดติดตามครูหนูเพียร อย่าฟังเพลินนะคะ ให้กำลังใจครูหนูเพียรด้วยค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ